โอ้โห ชั้นโชว์ของบ้าน ชมพู่อารยา มีแต่ตุ๊กตาระดับแรร์ไอเทมทั้งนั้น
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
โอ้โห ชั้นโชว์ของบ้าน ชมพู่อารยา มีแต่ตุ๊กตาระดับแรร์ไอเทมทั้งนั้น เปิดมาให้ส่องกันแทบจะครบทุกมุมแล้ว สำหรับบ้านหรูของนางเอกซุปตาร์ ชมพู่อารยา เอ อาร์ เกต ดีกรีคุณแม่ลูกสาม และล่าสุดก็ถึงเวลาแล้ว กับอีกมุมโปรดระดับไฮไลท์ ซึ่งก็คือชั้นวางของดีไซน์เรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา เพราะพื้นที่ตรงนี้ถูกจัดให้เป็นโซนสำหรับหน้าเอา ของรักของหวงของสะสม ไม่ว่าจะเป็นของเล่นตุ๊กตาหนังสือ รวมถึงภาพถ่ายครอบครัวมาวางประดับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งนอกจากจะสร้างบรรยากาศความสวยงาม ชวนพักผ่อนให้กับบ้านแล้ว บรรดาข้าวของต่างๆที่ชมพู่อารยา เลือกมาจัดโชว์ ก็ยังบ่งบอกสไตล์ความชอบและตัวตนของเธอได้เป็นอย่างดีเลยด้วย ขณะเดียวกันทางฝั่งแฟนคลับ คนรักบ้านก็อดไม่ได้ที่จะต้องอุทานร้องว้าว เมื่อได้เห็นว่าเหล่าตุ๊กตาของเล่นของสะสมแต่ละตัว ที่ชมพู่อารยา มีนั้นอยู่ในโหมดแรร์ไอเทม หายากสุดๆไปเลย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ